สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะครับลายก่อนนี้ก็จะเป็นตัว 4TH นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว 3TH นะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นนี่ฮะ ลายยางตัวใหม่นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะตัวลายใหม่ 3TH นี่ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนแปลงก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมี ลายยางนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ แผงเรือนใหม่นะจากเมื่อก่อนตรงสีแดงตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม้สีแดงนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะวันนี้มาอัปเดตราคานะครับ เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Honda Wave 110 นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะถ้าเป็นตัวก่อนตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว 4TH นะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว 3TH นะฮะ วันนี้มาอัปเดตราคานะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านมารีวิวนะครับว่า 3TH กับ 4TH นี่มีตรงไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับเนี่ย ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะฮะ เนี่ยรถผลิตวันที่ 28 กันยานะฮะ เนี่ยตัวนี้ 3TH ถ้าเป็นก่อนนี้จะเป็นตัว 4TH นะฮะสำหรับตัว Wave 110 ตัวล้อแม็กนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้รูปทรงนะฮะเครื่องยนต์ตัวเดียวเหมือนกันกับตัว 4TH ทุกอย่างเลยนะครับ แตกต่างก็จะเป็น นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น แผงหน้าปัดตัวใหม่นะฮะก็คือ ไม้นี่เหมือนกันทุกอย่างนะฮะแตกต่างกันแค่สีนะฮะตัวนี้ ถ้าเป็นตัวก่อนนี้สีก็จะเป็นสีออกน้ำเงินนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับนี่ฮะ รูปทรงเหมือนกันนะฮะแตกต่างกันแค่แผงตรงนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทมือเหมือนกันนะเนื้อสีก็จะเป็นสีขาวนะฮะตัวนี้จดทะเบียนขาวแดงนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นสีขาวเงานะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ แล้วก็ที่แตกต่างนะฮะก็จะเป็นตัว ยางนอกนะฮะนี่ฮะลายยางนะฮะ ถ้าเป็นตัวก่อนนี่จะเป็นยางของ V Rubber นะส่วนตัวนี้จะเป็นยางของ Duro นะครับนี่ฮะ แต่ว่าขนาดยางนี่เท่าเดิมนะฮะ 70/90 นะสำหรับล้อหน้านะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นลายยางใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นแค่หน้าปัดกับลายยางนะครับแล้วก็รหัสรถนะฮะจาก 4TH ก็จะมาเป็น 3TH นะฮะสำหรับเวฟ110ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคาก็ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรนะฮะก็ขายราคาเท่าเดิมนะฮะอยู่ที่ 47,930 บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ 47,930 นะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับสีใหม่เลยนะครับข้างหน้าก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงตรงนี้นะฮะ เหมือนกันทุกอย่างนะครับก็มีแตกต่างก็แค่ ตัวลายยางนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นลายยางนอกหลังนะฮะนี่ฮะ ใช้ยางยี่ห้อใหม่นะครับเป็นของดูโรนะครับแล้วก็ ขนาดยางเท่าเดิมนะก็คือ 80/90 นะสำหรับล้อหลังนะนี่ลายยางตัวใหม่นะถ้าเป็นตัวเก่านี่ จะใช้ของวีระเบอร์นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของดูโรตัวใหม่นะฮะ ส่วนระบบเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นระบบโซ่สเตอร์เหมือนเดิมนะฮะระบบ เกียร์นะก็จะเป็นเกียร์วนเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ แล้วก็ถังน้ำมันก็เหมือนเดิมนะถังน้ำมันนี่ จุน้ำมันได้5ลิตรนะครับผมนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันก็เหมือนเดิมนะฮะ 76.9 นะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 46,400 นะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะฮะสำหรับตัว 3TH นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น 4TH นะฮะตัวนี้จะเป็น 3TH ก็ ราคาที่ติดมากับรถ 46,400 นะครับแต่ว่าทางร้านเราก็ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 47,930 บาทนะฮะอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็แตกต่างก็แค่ตัวนี้นะครับนี่ฮะแผงหน้าปัดนะฮะถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัวใหม่ก็จะเป็นนี่ฮะ ระบบไม้สีแดงนะครับนี่ ก็แตกต่างแค่นี้นะครับที่แตกต่างนะครับนอกนั้นก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าที่ร้านก็ขายราคาเดิมนะครับ 47,930 บาทนะฮะส่วนเงินดาวก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่ฮะลายเก่า แต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัว 3TH นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน ลายยางใหม่นะครับแล้วก็ แผงหน้าปัดใหม่นะครับ ส่วนนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะราคาก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเวฟ110ตัวล้อแม็กนะก็มีสีเหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัว ล้อแม็กก็จะมีสีขาวแดงนะครับสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีดำแดงนะครับ วันนี้รถเข้ามาก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆพี่ๆบางคนก็ออกไปนะฮะบางทีสังเกตเห็นหน้าปัดว่าทำไม สีหน้าปัดไม่เหมือนกันนะฮะก็ที่มีเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นหน้าปัดแล้วก็ลายยางนะครับ ยี่ห้อยางตัวใหม่นะครับจากเมื่อก่อนนี้ใช้ของวีระเบอร์นะฮะ แต่ก็เปลี่ยนเป็นของดูโรนะครับแต่ว่าก็มีบางคันนะฮะก็ใช้ของวีระเบอร์อยู่นะครับ นี่ฮะสวยนะครับผมว่า ก็สวยไปอีกแบบนะครับสำหรับลายยางตัวนี้นะนี่ฮะ ลายยางใหม่ล่าสุดนะฮะส่วนระบบเบรกก็เป็นของ ดิสเบรกเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นแบบ1ลูกสูบนะฮะนี่ฮะกระบอกโช้คก็เป็นสีดำด้านนะฮะ ส่วนตะกร้าหน้าก็เหมือนเดิมนะฮะตะกร้าหน้าก็ของแท้นี่ใบละ206 บาทนะครับอันนี้คือของแท้เลยนะฮะส่วนกันลายก็141 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ แต่สีนี้ก็สวยนะครับสีนี้ก็ขายดีนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามนะครับ เวฟ110ตัวล้อแม็กนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังก็ขายอยู่ที่ 47,930 บาทรวมจดทะเบียนนะครับราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับ ท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะครับประกันรถหายนะ2ปีก็ 1,300 นะฮะ สำหรับท่านใดที่อยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะฮะหรือว่าไม่อยากทำก็จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้ทางร้านจดทะเบียนให้นะครับผมนะฮะก็ เป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะฮะก็รอป้ายกับคู่มือประมาณ45 วันนะครับผมนะฮะ นี่ฮะรถเพิ่งเข้ามานะครับมีเปลี่ยนแปลงนะฮะแค่2ชิ้นนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็หน้าปัดนะครับ ส่วนเนื้อสีนะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะหน้าปัดก็เปลี่ยนจาก สีออกสีฟ้าๆก็มาเป็นสีแดงนะครับนี่ฮะแผงหน้าปัดตรงนี้นะฮะหรือว่าแผงเรือนใหม่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะครับหน้าปัดสีแดงตัวนี้ นี่ ส่วนราคาก็เท่าเดิมนะฮะลายก็เหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ